3 ความลับของโทนี่ โรบิน โทนี่ โรบินเป็นนักพูดระดับโลก นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และเขารักษาคนด้วยศาสตร์ของ NLP NLP ก็คือจะศึกษาเกี่ยวกับสมอง วิธีการทำงานของสมองเราทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จมากมาย บางคนถึงย่ำอยู่กับที่ทั้งที่มีศักยภาพเหมือนกัน 1. เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็น เพียงแค่เราหาต้นแบบที่เราอยากจะเป็น ก็คือคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน ยกตัวอย่างว่าคุณอยากจะเป็นคนแบบไหน คุณอยากจะเป็นคนที่พูดเก่ง คุณก็ไปหาบุคคลต้นแบบที่คุณอยากจะพูดเก่งเหมือนเขา และคุณก็ลอกเลียนแบบวิธีการคิดวิธีการของเขา มนุษย์เราสามารถลอกเลียนแบบกันได้ มันมีงานวิจัยออกมาแล้วทางที่เขานำเสนอวิธีการที่เขาคิดความเชื่อของเขาวิธีการที่เขาลงมือปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถลอกเลียนแบบได้ และคุณสามารถเป็นคนที่พูดเก่งอย่างบุคคลต้นแบบของคุณได้ นะไม่ว่าคุณอยากจะเป็นอะไร คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอะไรที่คุณต้องการ คุณก็ต้องไปหาต้นแบบเหล่านั้นมา แล้วก็ลอกเลียนแบบ ตัวอย่างว่าอย่างรถยนต์เรามี Ford ที่เกิดขึ้นเป็นเจ้าแรก เราก็มีการลอกเลียนแบบ Ford ทำยังไง แล้วก็มี Toyota มี Honda มี Suzuki มี Tesla ตอนนี้ก็มีอีกมากมาย ทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้นจากการลอกเลียนแบบกันทั้งสิ้น คนฉลาดที่อยากประสบความสำเร็จเร็วไม่ต้องไปลองผิดลองถูก คุณไปลอกเลียนแบบวิธีการของคนสำเร็จเหล่านั้น เพราะมนุษย์เรามันจะสำเร็จได้ด้วยการลอกเลียนแบบกันเท่านั้น แต่ลอกเลียนแบบนี้ไม่ใช่ว่าไปก๊อปปี้เข้ามา 100% นะเว้ย คุณจะต้องไปลอกเลียนแบบวิธีการคิด วิธีการวางแผน การกระทำของเขา ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ ทำไมคนที่สำเร็จ เขาถึงประสบความสำเร็จ เขาคิดยังไง เขาทำยังไง เขาวางแผนยังไง เขาจัดการชีวิตยังไง นั่นคุณต้องไปลอกเลียนแบบ ข้อ 2 อันนี้สำคัญมาก โทนี่ โรบินบอกว่าข้อนี้สำคัญมาก นั่นคือความเชื่อของคุณ ถ้าคุณทำอะไรแล้วคุณไม่มีความเชื่อในตัวเอง คุณไม่มีวันสำเร็จในสิ่งนั้นๆ อันดับแรกคุณจะต้องเชื่อว่าคุณมีความสามารถเพียงพอ คุณสามารถเป็นได้ คุณสามารถทำได้ คุณสามารถสำเร็จได้ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง 1,000,000% นะถ้าคุณเชื่อและคุณตัดสินใจว่าคุณเชื่อมันสิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้น ความเชื่อของคุณกำหนดอนาคตของคุณ ชีวิตของคุณณวันนี้มันจะเป็นยังไง มันล้วนเกิดขึ้นจากความเชื่อของคุณในอดีตทั้งสิ้น และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้คุณเชื่อเถอะว่าเราเป็นอะไรก็ได้ และตัดสินใจเชื่อในความสามารถของตัวเองซะ เชื่อในความเก่งของตัวเองซะ เชื่อว่าคุณเป็นอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น แล้วก็ก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้น ข้อ 3 ตัดสินใจ เราอะมนุษย์ทุกคนจะติดกับดักของการลังเล ไม่กล้าตัดสินใจอะไรสักอย่าง เมื่อคุณอยากจะทำอะไร อยากจะมีแบบคนนั้น อยากจะมีเหมือนคนนี้ อยากจะเป็นแบบคนนั้น หรืออยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ลึกๆในใจคุณแต่ คุณมีคำนี้คำว่าแต่ฉันไม่มีความสามารถเพียงพอ แต่ฉันไม่มีความรู้เหมือนคนนั้น แต่ฉันไม่มีเงินทุนหรืออะไรต่างๆ เลยทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจ และเมื่อคุณไม่กล้าตัดสินใจ คุณก็ไม่สามารถ ดึงศักยภาพออกจากตัวของคุณได้ ดังนั้นข้อ 3 สำคัญมาก คุณต้องตัดสินใจว่าคุณอยากจะเป็นอะไรในอีก1ปีข้างหน้า ในอีก3ปีข้างหน้า ในอีก5ปีข้างหน้า หรืออยากจะเกษียณ อายุ แบบไหน อยากจะแก่ตัวไปแบบไหน อยากจะมีบ้านแบบไหน อยากจะมีครอบครัวแบบไหน วันนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้คุณยังไม่กล้าตัดสินใจให้กับชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้ ในอีก1ปีข้างหน้า รู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผ่านไป1ปีคุณก็ยังไม่กล้าตัดสินใจ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ก็ชีวิตแบบเดิมๆเหมือนทุกๆวันที่ผ่านไป ถ้าคุณไม่กล้าตัดสินใจชีวิตของคุณก็จะวนอยู่ที่เดิมๆ ไม่ไปไหน ไม่ก้าวหน้าไปไหน เพราะฉะนั้นวันนี้3สิ่งนี้เอาไปใช้กับชีวิตของเพื่อนๆกัน นี่คือความลับของคนระดับโลกที่เอามาแชร์กัน เพราะฉะนั้นดึงมันไปใช้ซะ มันล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น